ดูรายละเอียดให้เรียบร้อยนะลูก ไป ปวดหัวว่าทำงานกับน้องๆนะ
อ่ะ ทุกคนครับวันนี้ผมมีเรื่องจะมาแจ้งให้ทราบนิดหน่อยเดี๋ยววันนี้เราจะมีซินแสนะครับมาออฟฟิศของเราหน่อยเพราะว่าหลังๆนี่ผมรู้สึกว่าฮวงจุ้ยไม่ค่อยดีเราต้องมีซินแสมาดูหน่อยเพราะว่าแม่ผมเป็นคนส่งซินแสมาผมไปบ่นกับแม่มา
ไม่บอกคุณแม่หรอว่ามันดีอยู่แล้วอะครับบอส พวกเนี่ยพวกเราก็นั่งทำงานก็โอเค
ไม่แต่ยอดมันตกไง โอ้
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีสวัสดีอันนี้ว่าเป็นสิงแส
อ๋อ
ว่าเป็นสิงแส
ที่แม่แนะนำมาใช่ไหมครับ
ที่แม่หรือแนะนำมานั่นแหละ
สวัสดีครับเป็นสินแสมากี่ปีแล้วครับ
เป็นสินแสมาทั้งหมดก็115 ปี
ช่วงนี้มันผมว่ามันออฟฟิศพลังงานมันไม่ค่อยดีผมก็ไม่รู้ว่าจะต้องปรับอะไรตรงไหนบ้างครับ
เฮ้ย
เอาแล้ว
จับพลังงานเหรอ เป็นไง
นึกออกละนึกออกละ ว่าอ้วลืมลูกซิบลืมลูกซิบ อ้วลืมโทษทีโทษทีโทษทีแต่เดินเข้ามาแล้วเนี่ย ออฟฟิศลือนะแต่อด ไม่มีอะไร
ไม่มีอะไรไม่ดีอะครับ
ไม่มีอะไรถูกสักอย่างอะ
เฮ้ย ตายหาแล้ว
นั่งกันยังไงเนี่ยนั่งอย่างนี้มันไม่ถูกต้อง
ก็ layout ออฟฟิศมันได้แค่นี้ครับซินแสต้องปรับยังไงอะครับ
ปรับใหม่ปรับใหม่เลือกเอาเก้าอี้มาอันนี้นั่งกันอยู่อีกคงเนี่ยสามคนมานั่งนี่มารวมกันมารวมกันมารวมกันตรงนี้แหละจะชิดๆกันชิดๆตรงนี้ไม่ได้
พี่เบสเชิญพี่เบสตรงนี้เป็นพี่เบส
ไอ้หนูนั่งตรงนี้ไปนั่งตรงนี้ไปตรงนี้ไม่ต้องนะว่าดูแล้วนะ
ครับ
อันนี้ก็สูงไป
ครับ
อันนี้ก็วางกาละเกะละกะมีนี่ไหมมีไอ้ ปลาโลมาไหม
เอามาแปะนะฮะ
เอามาแปะตรงนี้
ปลาโลมาทำไมต้องเป็นปลาโลมาครับซินแส
อ้าวถ้าเป็นปลาคาร์ฟมันเก่าไปแล้ว เป็นปลาโลมาเดี๋ยวเราพูดพร้อมกันโลมา
โลมา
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 พูดอย่างนี้ทุกวันเงินทองไหลมาเทมา
อ๋อโลมาโลมา แล้วเราต้องปรับ layout ปรับพวกไอ้ที่นงที่นั่งอะไรอย่างเงี้ยไหมครับต้องมีทุบมีงานทุบมีงาน
ก็ต้องมีเดี๋ยวทุบตรงนี้ออกไปดันนี่ออกไป
ดันออกไป
แล้วก็เดี๋ยวเพดานเนี่ยก็ดันสูงขึ้นไปหน่อยนึง
สูงขึ้นไปอีกครับ
ที่เขาบอกมันสูง
ตู้เนี่ยออก
เรื่องใหญ่แล้ว แบบนี้ผมต้องมีผู้รับเหมามาดูแลงานก่องานฉาบมันเรื่องใหญ่เหมือนกันนะครับ
เดี๋ยวผู้รับเหมาก็มา
ผมไม่ได้นัดผู้รับเหมาไว้ครับผม
แม่เลยนัดไว้
แต่แม่ผมไม่ได้บอกนะครับเหมือนแม่ผมบอกแค่นัดซินแสนะครับ
เขามาบอกซินแสว่าเดี๋ยวจะมีผู้รับเหมามา
โอ้ยผู้รับเหมาด้วย
ใช่แล้วเฉพาะซินแสตรงนี้นะ 350,000
เฮ้ย แค่ดูเนี่ยนะ
แค่ดูเมื่อกี้นะคะ
ขอโทษนะซินแสยังไม่ทำเฮี้ยเลยเดินดูไปดูมา 350,000 เลยฮะ
อ้าวงั้นซินแสกลับ
น้อยใจซะด้วย
300,000 ได้ไหมครับเดี๋ยวพาไปเที่ยวทีนึงอะ
โอเคตอบง่ายๆสินแสเป็นคนจบง่าย สินแสเป็นคนจบง่ายอยู่แล้ว
โอเคครับด้วยงั้น3ถ้วนนะครับ
ไม่มีปัญหา
ไม่มีปัญหานะครับเพราะเดี๋ยวผมต้องเก็บเงินเหลือไว้จ่ายผู้รับเหมาอีก
งั้นสินแสไปก่อน
ขอบคุณครับสินแส
ขอบคุณค่ะ
อุ้ยสมัยนี้ดูฮวงจุ้ยแพงจังวะ
แต่บอสดูดีแล้วเหรอ300,000เลยนะดูแป๊บเดียวเอง
ไม่แต่แม่แนะนำมาก็คงไม่โกงมั้งเฮ้ยมาแล้ว
รับเหมาเหรอ
ผู้รับเหมาหรือเปล่า
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผมผู้รับเหมาเองครับพอดีผมได้รับคำสั่งมาจากแม่คุณว่าให้มารับเหมาจากการสั่งของสินแสครับ
พี่ผู้รับเหมาครับ
ครับ
มีพี่มีญาติเป็นสินแสป่ะฮะ
อ๋อไม่มีครับ
ไม่มีครับ
ผมไม่มีญาติเป็นสินแสเลยครับ
หน้า พอดีหน้ามันคุ้นมัน
ให้ผมทำอะไรบ้างครับเนี่ยผมจะได้แบบว่า
สินแสเขาบอกว่าอยากมีรูปปลาโลมาจากตรงนี้ครับแล้วก็ทุบผนังนี้ขยายออกไปครับแล้วก็ มันเหมือนมันขาด detail อะไรไปอันนึงผมจำไม่ได้ผมจำได้ว่าผนังนี้ขึ้นนะ
ใช่
ผนังขึ้น
หรือลงน่าจะขึ้นหรือลงไม่แน่ใจ
ผมขออนุญาตถามโทรถามสินแส
แต่หน้าคุ้นมากเลยอ่ะ
โทษผมขออนุญาตเข้าน้ำแป๊บเดียวขออนุญาตเข้าน้ำแป๊บเดียว
ได้เดี๋ยวคุยเสร็จแล้วจะมาพอดี
เดี๋ยวพาไปไหม
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เราลูกห้องน้ำไปทางไหนอะคะ
ฝากข้อความไว้ดีกว่าสินแสครับเดี๋ยวถ้าว่างแล้วรบกวนกลับเข้ามาออฟฟิศอีกรอบได้ไหมครับพอดีสินแสไม่ได้ให้รายละเอียดไว้ครับว่าทุบสูงเท่าไหร่กว้างเท่าไหร่ครับส่งไว้ไปแล้วเดี๋ยวแกก็มาแหละ
บอสแต่ว่าหนูว่าแปลกๆนะ
แปลกอะไรตัง
โอ๊ก
อะไร
โอ๊กว่าไงอ่ะดีนะเอาโทษ
ยังไม่ได้โทรเลยฮะ ยังไม่ได้โทรยังไม่ได้โทรฮะ ผมส่งไว้ไปฮะสินแส
โทษพอดีอ้วกก็เห็นไว้แล้วล่ะแต่พอดีอ้วกแก่แล้วอ้วกก็เลยแบบว่ายกมือถือขึ้นมาบังเอิญโชคดีอ้วยังไม่ได้ออกจากออฟฟิศเลยอยู่ตรงลานจอดรถ มีอะไรว่ามา
ฝ้าเพดานเนี่ยครับจะสรุปจะสูงหรือต่ำลงฮะ
สูงไปประมาณอีกสัก3 เมตรอ่ะ
โอ้โห
3 เมตร
เอาให้มันสูงปิดไปเลย
ไอ้ผนังเนี่ยครับ
ผนังออกไปทุบออกไปเอาออกไปประมาณสัก7 เมตร
7 เมตร
ให้มันลึกไป
แต่ว่า ผมขออีกนิดนึงคือผมไม่รู้ว่าเรื่องโครงสร้างเนี่ยผมยังไม่แน่ใจเรื่องนี้ผมขออนุญาตเดี๋ยวโทรคุยกับสถาปนิกนิดนึงได้ไหมครับว่ามันปรับได้ไหมโอเคได้เลยครับได้เลยครับ
ตามสบาย เอาเดี๋ยวอ้วไปก่อนแล้วกันนะ
ครับ
อ้วไปก่อนแล้วกันเดี๋ยวไงก็คุยกับผู้รับเหมาเอง
ไม่แล้วผู้รับเหมายัง
ได้เมื่อกี้อ้วบอกเรื่องไปหมดเรียบร้อยแค่นี้แหละแค่นี้แหละ
อะไรวะ สถาปนิกก็ไม่รับ
บอสแปลกๆแล้วนะบอส
แปลกมากบอสดูหน้าเขาดีๆดิหน้าเขาคล้ายกันอยู่นะ
คิดไปเองอาจจะเป็นพี่น้องกันก็ได้จริงก็บางอย่าง
เฮ้ยมาแล้ว
มาแล้วเฮ้ย
ไปเข้าห้องน้ำมาทำไมเหนื่อยจัง
โอ้โหผมต้องเสียครับ
เสียฮะ
ผมต้องเสียครับคุณ
เมื่อกี้พอดีเมื่อกี้สินแสมาครับแล้วเขาบอกว่าจะให้ไอ้ ceiling นี้ขึ้นไป3 เมตรครับแล้วก็อันนี้เอาไป7 เมตรฮะ
ครับ
ทีนี้ผมอยากถามเรื่องโครงสร้างว่ามันจะทำได้ไหมครับ
ทำได้ครับ
แต่ว่าติดอีกเรื่องหนึ่งสินแสเขาไม่ได้บอกสีมาว่าสีผนังกับสีคานเนี่ยต้องทาสีอะไรผมขออนุญาตโทรหาสินแสรอบได้ไหมฮะ
โอ้ย ขยันโทรหาเขา
เฮ้ยบอสต้องเช็คให้เคลียร์นะเรื่องนี้
ใช่
สีสำคัญ
ตรงนี้หาดีครับตรงนี้หาดีตรงนี้หาดีแล้วผมขออนุญาตโทรหาสินแสอีกรอบได้ไหม
เลื่อนดึงไว้นิดนึงก็ได้ ค่อยๆกบไอ้ไม่ใช่ คุณก็กดเบอร์เขาช้าช้าช้า
แล้วสินแสเขาบอกไม่ละเอียดสีเขาไม่ได้บอกไว้ครับ
อ๋อพอดีเขาไม่ได้แจ้งสีไว้
ใช่ใช่สีนี่สำคัญสีมงคลมันมีเรื่องสีมงคล ครับ
โอเคงั้นเดี๋ยวผมขออนุญาตแป๊บเดียวผมขออนุญาตไปคุยกับลูกน้องแป๊บนึงฮะพอดีเคลียร์งานอีกงานหนึ่งอยู่
ได้ครับ ได้ โอเคเดี๋ยวผมติดต่อสินแสผมรีบบอกครับ
ครับ ได้สินแสครับโอ้
ครับครับครับ
แต่เมื่อกี้ผู้รับเหมาหลุดสำเนียงจีนออกมาเลยนะ
เหรอ
โอ้บอสไม่ได้ยินหรอ
เดี๋ยวหาวทำไมลูกบ๊อบ เฮ้ย
มาแล้ว
โอเคตกลงนี่ว่า
เฮ้ย
สิงแสมาเมื่อกี้ตกลงเรียกใครสิงแสหรือว่าผู้รับเหมาครับ
พูดไม่ใช่ ผมโทรหาสินแสครับ
ครึ่งหนึ่งเป็นสิงแส
เอ้า
อีกครึ่งหนึ่งเป็นผู้รับเหมาหรืออยากจะคุยกับใครดีกว่า
ที่ส่งมาแล้วมาคิดเงินผมแพงๆพี่คือคนเดียวกันเหรอ
อันนี้ลือคุยกับใครก่อน
ผมคุยกับสินแส
อันนี้ก็เคยราคาที่สิงแสก็ตีแล้วมันก็ไม่ได้แพงมากอะไร
เท่าไหร่ครับสินแสคิดเท่าไหร่
780,000อะ
แล้ว
ขึ้นราคาแล้วเหรอ 300,000
เมื่อกี้ 300,000 350,000
หรือจะบ่นมาหรือรู้อยู่แล้ว
แล้วผู้รับเหมาจะทำได้ฮะ
ผมคิดว่าไม่มีปัญหาแล้วครับผมว่า
พี่โอ้เฟดด้วยเฟด
การที่เราจะทำงานตรงนี้อย่างไรเนี่ยผมว่ามันสามารถทำได้แล้วครับคุณโอ๊ตครับ
ไอ้คนแบบนี้แม่งศิลปินแห่งชาติเลย
อันนี้คุณคุยใครอยู่ครับโทษที
คุยกับสินแสฮะ
วัวบอกลือเลยนะว่าอันนี้พนักงานลือทุกคนอะลักษณะดีทุกอย่างเลย
อยากกลับไปคุยกับผู้รับเหมาอีกทีนึงว่าราคาเขายังไม่ได้ตีมาเลยครับ
สำหรับราคาเนี่ยนะฮะผมบอกเลยว่าผมว่าราคาไม่น่าแรงเท่าไหร่ครับ
ครับ ประมาณได้ไหมฮะ
ผมว่าเนี่ยจะมีประมาณแต่10ครับ
แต่10 บาทนะฮะ
10 ล้านใส่เหี้ย โอ้ย
แต่ว่าผมว่าสินแสเขาคิดราคาแพงผมก็อยากต่อราคาสินแสอีกทีได้ไหมฮะ
กูว่าอาการเนี่ยไม่ใช่เล่นละครเยอะเล่นกับลูกเยอะไอ้สัตว์
เอาจริงเลยนะ กูกลัว เวลามึงบทมาเนี่ยมึงดูอายุกูด้วย เดี๋ยวกูก็ไปสินแสด้วยผู้รับเหมามึงก็เลือกสักอันหนึ่ง
อันนี้ผมคุยกับใครอยู่เนี่ยสินแสหรือว่าผู้รับเหมาฮะ
อันนี้ เลือกคุยกับสินแสเหรอ โอ้ย
พี่ปอน
บ้าเลยไงเนี่ย โอ้ย
แล้วแขกรับเชิญวันนี้ครับพี่ป๋องกพล โอนด้วยพ่อนั่งหน่อย
พอนั่งก่อน
นั่งคุยก่อนนั่งคุยก่อนนั่งคุยก่อนพ่อป๋องนั่งคุยก่อน
ไม่ถ้าไม่ได้เล่นอะไรออกไปดีกว่ามั้งเอาอุ่นมานั่งดีกว่า
ไม่พี่ไม่เล่นไม่ใช่อะไรหาวด้วย
บทเมื่อกี้มันน่าหาวจริงๆที่พ่อเล่นน่ะมันน่าเบื่อ
อุ๊ยเอาโชว์ป่ะว่าเล่นยังไง
อุ้ย อุ้ย
ไอ้สิงแสเนี่ยมันสี่แสงเนี่ยมันเล่น
แล้วผู้รับเหมาอะคะ
บุแล้วครับ
สนุกไหมพี่ป๋องมาเล่นว่าผมสนุกไหม
สนุกสนุกครับสนุกครับก็ดูอยู่
จริงไหมที่ขอมาเล่นแล้วก็อยากได้เงินเพิ่มอันนี้จริงไหม
ก็ถ้าได้ก็ดีก็บางทีลูกต้องไปเรียนดนตรีเพิ่มไปเรียนบอล
ไม่ได้ขอมาคิวเดียวคือคนจะขอมาประจำอันนี้จริงไหม
ก็ถ้าได้ก็ดี
แต่ต้องเล่นสินแสทุกซีนเลยนะ
สลับกับผู้รับเหมาเหรอไม่น่าจะไหวไม่น่าจะไหว
แล้วจริงไหมที่เวลาพี่หนุ่มเขาออกโหนกระแสเวลามีแขกน่ารักมาพี่ชอบไลน์ไปบ้ากามนี่จริงไหม
ไม่ กูนะกำความว่าคนขึ้นข้องวงการ
ก็เหมือนกันคนทั้งวงการก็กุมความลับพี่แบบ
<laughs>
พี่บอกตอนนี้ทำอะไรอยู่บ้างพี่
ก็หลักๆก็จัดรายการวิทยุแหละครับยังคงมีความสุขกับการจัดรายการวิทยุเหมือนเดิมทางช่อง YouTube The Shock แต่ว่าก็ยังมีวิทยุอยู่คือ FM 104.5 อันนี้ก็เป็นวิทยุ
ซึ่งตอนนี้พี่พูดมากขึ้นนอกจากอูกับอายัง มากขึ้นยัง
มีหูมีหาขนลุก
ไหนลองพูดสิลูกขนลุก
น้อง
ขนลุก
ไม่ได้
ไม่ได้เดี๋ยวลองอูกับอาก่อนเวลาเขาเล่าเรื่องผีมา
อือฮึ
อือฮึ
อู
อู
มัน
หักหน้า ตังไม่หักหน้ากู
น้องอำ
ตังแม่ตังเอ้ยอุ่น
ไม่น้องอำเล่น
อุ่นน้องไม่หักหน้ากู
เอาพี่อุ่นไม่เชื่อลอง
ไหน
อาแล้วพออา
ใกล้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 กว่านี้
เฮ้ยไม่มี
นี่ไง
ไม่มีกลิ่น
ไม่มีแปรงสีฟันไม่มีแปรงสีฟัน
นี่หักหน้ากูแล้วหักหน้ากูเลยนะ